สวัสดีครับเป็นรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ มาอ่านรีวิวหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งมติชนสักนิดนะครับวันพุธที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกสาม ครับ ผมไล่จากด้านบนลงมาเลยนะครับ บิ๊กตู่ออกจอปลุกสู้อีกครั้งงดเคาท์ดาวน์นะครับรอถกสบคสัปดาห์นี้ฟันแก๊งขนแรงงานโควิดมหาชัยทะลุพัน เด้งสสจรามสิบสามจังหวัดแม่กองสั่งล็อกอื้อนะครับแม่กองสั่งล็อกอื้อ ด้านล่างลงมาสิ้นหลวงพ่อวิริยังค์พระนักปฏิบัติชื่อดังอายุหนึ่งร้อยพรรษา อายุหนึ่งร้อยพรรษาแปดสิบนะครับนี่ฮะหลวงพ่อวิริยังค์ครับ มรณมรณภาพที่โรงพยาบาลกรุงเทพเมื่อวานอายุท่านหนึ่งร้อยปีนะครับ พรรษาแปดสิบ ท่านสมัยเป็นเณรน้อยนะครับสมัยเป็นเณรน้อยก็ได้อุปถาก หลวงปู่มั่นภูริทัตตะ มหาเถระนะครับ แห่งวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร เป็น หนังสือหลวงปู่มั่นเนี่ยมีคนเขียนประวัติหลวงปู่มั่นเนี่ยมีคนเขียนอยู่สอง สอง สององค์นะครับ องค์แรกก็คือหลวงตาบัวนะฮะพระอาจารย์มหาบัวยานสัมปันโนและ หลวงพ่อวิริยังเนี่ยครับ ผวาต่อนะครับผวาโควิดมติสามวิปงดประชุมสภาทบห้ามกำลังพลเสียดสี รัฐบาลวิปสามฝ่ายงดประชุมสภา ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ชวนยกยอดไปปีหกหนึ่งนะครับ เรือไฟฟ้าอันนี้เรือไฟฟ้าทำไมพลเอกประยุทธ์ทำไมฮะ เรือไฟฟ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหมทดลองนั่งเรือ โดยสารพลังไฟฟ้าลำแรกในแม่น้ำเจ้าพระยาโดยจะเปิด ให้บริการฟรีสองเดือน นะครับเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่นะฮะที่บริเวณท่าเรือ แคททาวเวอร์กระทรวงโทรคมนาคมกสท โทรคมนาคม ก็ใกล้ๆกับ กรมเจ้าท่านะครับใกล้ๆกับตลาดน้อย นั่งเรือนี้ไปเที่ยวได้นะครับ พิษโควิดตกงานได้ชดเชย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลควักหมื่นล้านยืดยืดสามเดือนลดจ่ายประกันตนจ่ายประกันตนสุพัฒนพงษ์เชื่อ คุมติดเชื้อได้ถกบิ๊กธุรกิจดึงต่างประเทศลงทุน พาณิชย์ช่วยระบายกุ้งล้นตลาดครับสุพัฒนพงษ์ขอเจ็ดวันดูผลกระทบศึก เศรษฐกิจจากพิษโควิดรอบใหม่ ดับเบิลยู ไอ ถกบิ๊กธุรกิจชั้นนำระดมกึ่นเตรียม รับลงทุนเชื่อกลับมาคึกครม.เข้าใจชดเชยได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้คนตกงานครับ แม่จานิวร่ำให้พ้นผิดศาลยกฟ้องคดีหนึ่งหนึ่งสองอ๋อยรอดปมขัดคสช.หกแกนนำ รับทราบข้อหานะครับ ที่พูดคำว่าจ้าคำเดียวนี่ศาลยกฟ้องแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสะสมโควิดนะครับก็มีหนึ่งมีเหรียญธนบัตรนะครับสองที่จับลุยประตูสามโต๊ะทำงานสี่ โทรศัพท์สำนักงานโทรศัพท์มือถือนะครับ ห้า ราวบันไดเลื่อน หก กดลิฟต์ เจ็ด คูปองอาหาร แปด เอ ที เอ็ม เก้า ห้องน้ำสาธารณะ สิบ พัสดุนะครับ ที่มาจากกรมประชาสัมพันธ์ครับ ด้านล่างนะครับ เรื่องอบจหกสิบสอง ต่ำเป้านะครับ อ้างอยู่ ช่วงหยุดยาวแจงแต้มเกินผู้ใช้สิทธิ์ชี้ระบบแม่กองรวนนะครับ นี่เป็นภาพยกฟ้องนะครับนายจาตุรนต์ ฉายแสงอดีตประธานยุทธศาสตร์พรรคไทยรักษาชาติรับมอบดอกไม้จากผู้สนับสนุน หลังศาลอาญายกฟ้องในคดีมาตราหนึ่งหก กรณีแถลงข่าวต้านรัฐรัฐประหารปีห้าเจ็ดที่ศาล อาญาถนนรัชดาเมื่อวานนี้ครับ อันนี้อะไรดรนรัตน์ดรธวัฒน์ วิรติพงษ์แห่งนาซา จี บี แอล ชี้แค่เจ็ดปียากที่ยานไทยไปดวงจันทร์ อันนี้โควิดครับ กลุ่มแรงงานเมียนมาเข้าแถวคัดกรองและเก็บสารคัดหลั่งนำไปตรวจหาไวรัสโควิด สิบเก้า จากรถตรวจเชื้อโควิดพระราชทานที่บ้านเอื้ออาทรนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ อันนี้เป็นผวาล็อกดาวน์นะครับ โควิดกลับมาเขย่าอีกรอบหนึ่งนะครับ ยิ่งตรวจลามสิบสามจังหวัดนะฮะลามสิบสามจังหวัด ลามสิบสามจังหวัดนะครับเรื่องนี้บิ๊กตู่ ปลอบยังไม่ถึงขั้นให้รอดูสามวันเจ็ดวันฉลองปีใหม่ต้องทำอย่างไรไม่ปฏิเสธไม่ตอบรับแต่พูดทำนองขึ้นอยู่กับสถานการณ์ความ รุนแรงระบาดหรือไม่ได้ยิน ได้ฟังนายกคุณหมอคุณแมวจับทางวิเคราะห์วุ่นชี้แนวโน้มเป็นไปได้สูงเหมือนกัน เหตุการณ์ตอนนี้เลวร้ายรุนแรง แต่จำเป็นต้องดูให้ชัวร์ จะได้ไม่ตัดสินใจให้พลาดกดปุ่มนะง่ายแต่เรื่องใหญ่คือ สุขภาพปากปากท้องต้อง balance ให้ดีนะครับ ครับทั้งหมดก็คือหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์มติชนครับ ขอบคุณมติชนและขอบคุณ